อุทยานเล่าข่าวสวัสดีครับโดยผมสมโภชน์ มณีรัตน์ครับเรามาพบกันทุกเช้าวันเสาร์โดยประมาณพวกนี้ท่านสามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือติดตามใน Facebook ของส่วนประชาสัมพันธ์ของกรมนะครับวันนี้พี่น้องทางใต้เองก็ต้องระวังอีกหลายเรื่องนะครับในเรื่องหมอกควันเพราะไฟป่าที่เข้าในเรื่องของป่าพรุนั้นค่อนข้างจะอันตรายในเรื่องของแก๊สหรือควันต่างๆที่ออกมาจากตรงนั้น วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังและมาแลกเปลี่ยนด้วยซ้ำไปนะครับในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติรวมถึงทั้งหมดดีกว่าว่างั้นดีกว่าแหล่งท่องเที่ยวของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่เราดูแลอยู่นะครับก็มีหลายภาคส่วนด้วยกันไม่เฉพาะอุทยานอย่างเดียววนอุทยานเอ่ยเขตรักษาพันธุ์เขตห้ามล่าสัตว์ป่ามีหลายส่วนครับที่อยู่ในมาตรการเดียวกันที่ต้องดูแลซึ่งวันนี้ผมจะมานั่งคุยกับท่านเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนจะถึงเรื่องราวที่ผมเล่าไปฟังวันนี้มาติดตามข่าวสำคัญประจำสัปดาห์กันก่อนครับเชิญชมเลยครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน ประจำปีพุทธศักราช 2563 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมเปิดการท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้อื่นๆหลังศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกาศมาตรการผ่อนปรนเฟส 4 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาพบวาฬหนึ่งคู่บริเวณเกาะตะรุเตาเกาะกลางรอการยืนยันชนิดจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือบุกจับชายโพสต์โชว์นกกวักสัตว์ป่าคุ้มครองผ่านเฟซบุ๊กสารภาพวางกับดักล่อนกในป่าก่อนนำมาโพสต์โชว์มีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ในฐานความผิดล่าสัตว์ป่าคุ้มครองตามมาตรา 12 ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทและฐานครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองตามมาตรา 17 ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาท
ที่ท่านได้เห็นก็เป็น ข่าวสำคัญประจำสัปดาห์หรือเป็นข่าวสั้นที่เราตัดต่อมาเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าทั้ง1สัปดาห์มีอะไรสำคัญบ้างแต่จริงๆแล้วตลอดสัปดาห์มีข่าวหลายๆข่าวครับเยอะแยะเลยทั้งที่เกี่ยวกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งที่เป็นข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเล่าสู่ฟังว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ที่รุมเร้าประเทศไทยกับทั้งโลกนี้เนี่ยส่งผลให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยต้องประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปิดทั้งประเทศเลย เราปิดกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเป็นต้นมานะครับก็สอดคล้องกับมาตรการของประเทศนั่นแหละครับในเรื่องของการลดในเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อโรคและการติดต่อกันนะครับของโควิด -19 ตั้งแต่ปิด พื้นที่ท่องเที่ยวมา 2-3 เดือนปรากฏว่าในสังคมในโซเชียลมากมาย นำเสนอแชร์ภาพกันเยอะแยะเลยสัตว์ป่าว่าจะเป็นสัตว์ทั้งทางบกทางทะเลรวมถึงในอากาศด้วยสัตว์เหล่านี้ออกมาเริงล่าป่าสวยงามทะเลสวยงามหาดทรายสวยงาม หลายคนพูดมาค่อนข้างเยอะคอมเมนต์มีทั้งในส่วนที่ขวาและซ้ายผมหมายถึงว่าบางส่วนบอกไว้ทั้งว่าเอ้ยถ้างั้นต้องปิดตลอดกาลบางส่วนว่าเอาปิดบางช่วงเวลาบางส่วนบอกเอ้ยปิดไม่ได้หรอกต้องเปิดเพราะว่ามันกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไปดังนั้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงรับฟังความคิดเห็นทั้งในส่วนของ ทางด้านโซเชียลทางด้านออนไลน์นะครับที่เราเปิดให้ท่านสามารถมาคอมเมนต์ได้ในเรื่องนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเอง ก็สอบถามโดยตรงไปที่หน่วยงานนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือท่านพร้อมอย่างไรต่างๆจะจัดการอย่างไงให้มันสอดคล้องกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลกล่าวหลายครั้งครับว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับวันนี้ มีมาตรการขึ้นมาเกือบชัดเจนละในเรื่องของการปิด พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าหรือสัตว์ป่าเนี่ยเขาได้พักฟื้นแนวทางจะเป็นอย่างนี้ครับท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาเองก็ตามท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลก็ตามให้แนวทางเหมือนกันเลยครับว่าทุกพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กรมอุทยานแห่งชาติดูแลอยู่เนี่ยจะต้องปิดพื้นที่ ไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อปี ใน1ครั้งต้องปิดไม่น้อยกว่า2เดือนต่อปีปิดมากกว่านั้นได้แต่ต้องปิด ส่วนจะปิดเมื่อไรจะเปิดอย่างไรขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่อันนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่หน่วยงานในพื้นที่จะต้องให้เหตุผลดังนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับท่านไม่ต้องกังวลว่าจะไม่รู้อะไรเลยประชาชนต้องทราบครับเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบอย่างชัดเจนว่ามันควรจะปิดด้วยเหตุผลใดจะเปิดเมื่อไหร่อย่างไร ต้องเรียนนี้ครับว่าเราก็มีแนวทางที่เตรียมการเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับในหลายๆเรื่องแต่ส่วนใหญ่แล้วจะสอดคล้องกับมาตรการโควิด -19 ของประเทศนะครับเราเองเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเราก็พยายามที่จะจัดมาตรการต่างๆให้มันสอดคล้อง ประการแรกเลยที่เราจะต้องทำแน่ๆ การฆ่าเชื้ออย่างได้มาตรฐานในทุกๆจุดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รับผิดชอบเช่นอะไรครับ ห้องพักบ้านพักร้านค้าร้านสวัสดิการจุดที่พวกท่านมีโอกาสที่จะไปรวมตัวกันพื้นที่หน่อยครับเราจะฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย ในเรื่องของการคัดกรองต่างๆอันนี้ชัดเจนเราทำมาก่อนหน้านี้แล้วครับเราเตรียมการมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปพื้นที่เราก็จะเหมือนกับท่านไปห้างสรรพสินค้าไปร้านทำผมไปไหนต่อไหนเหมือนกันนะครับจะมีการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดอุณหภูมิเป็นเรื่องของเจลล้างมือ เป็นเรื่องของการให้ท่านขอความร่วมมือสวมใส่แมสหน้ากากกันนะครับอีกหลายเรื่องครับทุกๆที่ ดังนั้นจุดที่ผมพูดถึงการคัดกรองเนี่ยจะเริ่มต้นจาก checkpoint ก็จริงในพื้นที่ครับมีอะไรพื้นที่ที่ท่านไปรวมตัวกันตรงไหนก็ตามก็จะมีมาตรการเหล่านี้ครับลงไป ดังนั้นบางคนก็พูดว่าทั้งนั้นมาตรการของเราเนี่ยก็เหมือนกับมาตรการที่ใช้ในเมืองถูกต้องเลยครับใกล้เคียงกันเลยทั้งหมดเพียงแต่ว่าพื้นที่มันแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับก็คงฝากขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยเราไม่อยากให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของอะไรครับพื้นที่ท่องเที่ยวของกรมอุทยานกลายเป็น เขาเรียก super spreader ไปอันนี้เราค่อนข้างเป็นห่วงนะครับเพราะคน หลายพันคนเวลาเข้าไปในพื้นที่เราในการท่องเที่ยวในหลายๆแห่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน สิ่งหนึ่งซึ่งบอกว่าต้องบอกว่าเป็นความกังวลแต่เป็นเรื่องความจำเป็น จำนวนคนครับ จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะไปใช้บริการในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายครับยกตัวอย่างเช่นที่ผมเคยพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือห้องพักทั้งหลาย อันนี้แหละครับหน่วยงานจะต้องตอบเรามาว่าเดิมทีท่านเคยให้คนไปพักได้100คน เมื่อมาตรการใช้แล้วท่านทำมาตรการทำแนวทางแล้วจะเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือ50ครึ่งหนึ่งหรือ40หรือ30สุดแล้วแต่พื้นที่จะเห็นความเหมาะสมเพื่อให้เข้าสู่มาตรการให้สอดคล้องรัฐบาลกำหนดอันนี้เราจะต้องทำอันนั้นคือส่วนเรื่องที่พักส่วนคนจะเข้าไปเที่ยวเองก็จำเป็นจะต้องจำกัดจำนวนเช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้นเรื่องสำคัญนะครับต้องฝากพี่ๆน้องๆว่าท่านจะไปที่ใดก็ตามนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ก็ตามใน Facebook ต่างๆของหน่วยงานที่ท่านจะไปเที่ยวแหละจะมีข้อมูลเหล่านี้ปรากฏนะครับแล้วท่านเช็คให้ดีครับนะครับว่าท่านจะไปที่ไหนอะไรต่างๆนะครับเช็คตรงนี้ให้ดีมันมีความสำคัญมากในการที่จะท่านจะได้เตรียมตัวถูกว่าท่านจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไร เรามีเรื่องของ new normal ใช่ไหมครับ ชีวิตวิถีใหม่เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวในอนาคตก็มี new normal เหมือนกันครับผมก็เรียกเล่นด้วยว่า new normal travel style คือการท่องเที่ยว ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ มีหลายเรื่องที่ต้องทำแต่นี่เรียนอีกครั้งครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรทำแล้วในอดีตมาบวกกับมาตรการโควิดปัจจุบันที่เราเสริมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านเข้าไปในเที่ยวธรรมชาตินะครับอย่าไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของขยะ เราพูดกันค่อนข้างจะเยอะเราเคยทำโครงการผ่านมาอย่างเช่นขยะคืนถิ่น โอ้เมื่อก่อนนี้ต้องไปทิ้งไว้ในป่าครับเจ้าหน้าที่เองก็ดูแลกันลำบากจะขนออกมาให้อบต.หรือเทศบาลก็เป็นปัญหาอีกทุกฝ่ายเพราะนั้นดีที่สุดครับท่านเอาอะไรมาเอากลับบ้านท่านนะครับที่ผ่านมาเราทั้งแจกถุงดำแล้วก็เคยแลกของรางวัลแล้วก็ทำแลกต้นไม้แล้วเอาทุกอย่างครับอยากให้ท่าน นำขยะกลับไปสู่บ้านของท่านเอาไปทิ้งเอาไปแยกยังไงก็ว่ากันไปแต่ทิ้งไว้ในป่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อทีเดียวยังฝากไว้เหมือนเดิมนะครับขยะ no foam นะครับ no ถุงพลาสติก แล้วก็ไม่ใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นมีดเป็นจานเป็นแก้วนะครับขออนุญาตอย่านำเข้าไปในพื้นที่ เลิกได้ก็ดีนะครับก็ฝากกันตรงนั้นสำหรับขยะพิษท่านเก็บกลับบ้านก็ดีนะครับแต่เราเองก็พยายามให้ความสำคัญกับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแมสที่หลายคนพูดถึงว่าใช้แล้วเนี่ยจะต้องม้วนเก็บยังไงต่างๆอันนี้เราก็อยู่ในมาตรการที่เราจะทำกันเหมือนกัน วันนี้กรมอุทยานเองเราทำเรื่องของการจองบ้านพักแบบออนไลน์นะครับแล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นสะดวกกับทุกฝ่ายในการดำเนินการและท่านตรวจสอบล่วงหน้าได้เพียงแต่การเข้าไปท่องเที่ยวอุทยานเนี่ยเราพยายามจะทำเรื่อง e-ticket รอสักพักนะครับวันนี้ยังไม่เสร็จอีกไม่นานครับเราจะมี e-ticket ขึ้นมาให้ท่านสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้อันนี้นะครับจะควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นเหมือนกันดังนั้นการเตรียมการครับท่านครับอนาคต New Normal เหมือนกัน ต้องเตรียมนอกจากข้อมูลแล้วท่านต้องเตรียมตัวเองให้ดีนะครับให้พร้อมกับการเข้าสถานที่ช่วงนี้ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับมาตรการโควิด สิ่งที่ฝากไว้แต่ว่าทุกครั้งเหมือนเดิมไม่ใช่มาตรการโควิดอย่างเดียวขอความกรุณานะครับปฏิบัติตามระเบียบกฎกติกามารยาทแต่ละพื้นที่กำหนดขึ้นมาจะไปไหนก็ขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับอันนี้แหละครับจะสามารถที่ใช้ทุกคนเนี่ยท่องเที่ยวแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ก็คงฝากไว้ตรงนี้นะครับดังนั้นครับสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะมีต่อหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้ครับเรามานับถอยหลัง เตรียมเปิดแหล่งท่องเที่ยวของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกันดีกว่าครับ วันนี้เราก็ได้ดูทั้งข่าวสั้นข่าวสำคัญประจำสัปดาห์แล้วก็ผมก็เล่าสู่ฟังในเรื่องที่หลายท่านอยากรู้นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคือเรื่องถ้าเปิดอุทยานแห่งชาติจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วผมก็ชวนท่านเตรียมนับถอยหลังการเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปิดการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติหรือพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมดที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่ารับผิดชอบดูแลนะครับวันนี้ก่อนจะจากกันเหมือนทุกครั้งครับฝากติดตามนะครับข่าวสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น YouTube Instagram Twitter ต่างๆที่ขึ้นหน้าจอนะครับท่านติดตามได้ทางนี้นะครับ วันนี้เราจะจากกันด้วยเป็น คลิปวิดีโอ ที่ผู้บริหารกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้เข้าสู่การปั่นความสุขเหมือนกันนะครับกับเจ้าหน้าที่กับประชาชนโดยทั่วไปท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลได้ให้สัมภาษณ์เป็นกำลังใจกับทุกท่านในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเราได้ตั้งตู้ปันสุขนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้งเพื่อนๆข้าราชการเจ้าหน้าที่และก็พนักงานในสังกัดนะครับถ้าผู้ใดคิดว่าตัวเองเดือดร้อนนะครับจากภาวะโควิด -19 นะครับก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้เราจะดำเนินการต่อเนื่องจนกว่าจะ ตามนโยบายของรัฐบาลนะจนกว่าจะสิ้นสุดนะครับ อย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิด -19 อยู่ถึงแม้มันจะมี หลายๆกิจกรรมจะผ่อนคลายไปบ้างนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าอยู่ในความประมาทนะครับเราพยายามควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างงั้น ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเราจะเดินก้าวข้ามนะครับโควิด -19 ไปด้วยกันครับ